แต่จริงๆแม่งสวยนะ คือพอแม่งยกมาแล้วแบบ มาเฟีย <laughs> อารมณ์แบบมาเฟียเลยอะ
ทำอะไรพี่
กำลังอินนี่กำลังอินแบบนี้อยู่ นี่ <laughs> พี่กำลังหารถไปใช้ที่จังหวัดอุบล เพราะว่าพี่เปิดสาขา2ที่นู่นใช่ไหม แล้วคราวนี้ไอ้เราเองก็ต้องบินไปบินกลับ ไอ้คันว่าจะเอาคันนี้ไปใช้เนี่ยมันก็คงไม่ใช่เรื่องถูกป่ะ ไอ้คันว่าจะเอารถตู้ไปเดี๋ยวแม่กับลูกก็ต้องใช้นะครับภรรยาก็ต้องใช้รถตู้ด้วยคราวนี้ เราจะทำยังไงดีที่เราจะต้องมีรถใช้ด้วยก็เลยมองว่าเฮ้ยอยากจะมีกระบะสักคันหนึ่งแต่ถ้าเรามีกระบะสักคันหนึ่งอ่ะมันจะเดิมๆมันก็ไม่ได้นึกออกปะสไตล์เราอ่ะไอ้คันว่าจะแบบรถแต่งเตี้ยมันก็จะไม่สมบุกสมบันเพราะว่าเราจะต้องมีใช้ขนของบ้านเดินทางบ่อยบ้างนะครับเราก็เลยไปได้คันนี้มานี่คันนี้เลย Ford Ranger คันนี้นะครับ Ford Ranger คันนี้แล้วเราจะเอามาแต่งแบบเป็นสไตล์อเมริกา ใส่ล้อใหญ่ๆล้อ20 ออฟลบ44ใส่ยางแอม33คันนี้ปัญหาหลักของมันนะครับที่ผมได้คันนี้มาเนี่ยนะมันเป็นปี 2016 ซึ่งปี 2016 อ่ะมันเป็นสีดำเดิมทีมันก็เป็นสีดำแต่จะดำคนละเฉดกับปี 19 18 20 อย่างเงี้ยครับอันนี้มันจะดำออกเทาๆเพราะว่ามันมีเกล็ดให้มันเงานะครับแต่พอเป็นปี 19 20 จะเป็นดำนี้ดำแบบดำสนิทเลยอ่ะเราก็เลยจะต้องทำสีใหม่แต่คราวนี้เราถามว่าทำไมเราถึงไม่ทำชิ้นนี้เดี๋ยวชิ้นนี้เราเปลี่ยนให้มันเป็นโป่งใช่ไหมมันไม่มีความจำเป็นต้องทำเราก็เลยทำแค่หัวเก๋งนี้ทำฝากระโปรงหน้าทำฝากระโปรงหลังแล้วก็โป่งหน้าก็เปลี่ยนนะครับล้อเปลี่ยนเลยยกขึ้น2นิ้วคันนี้จะแต่งให้มันสูงนะครับคันนี้เป็นคันแรกนะครับแต่งให้มันสูงแต่ว่าสูงในสไตล์วัยรุ่นอเมริกานะครับไปดูกันนะครับว่าคลิปนี้แต่งรถ Ford Ranger ยกสูงในทรงอเมริกาครั้งแรกของพวกเราเป็นยังไงครับไปชมครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับสถานีบางพลีที่แต่งรถ Ford Ranger เยอะๆนะครับมาถึงแล้วเราก็แวะเข้าร้านก่อนเลยนะครับร้านนี้
ไม่ใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่เหรอ มาแต่งรถใช่ไหม
แต่งรถ
ไอ้เชี่ยเห็นเรื่องนวดอย่างเดียวเราไม่ได้เลยนี่ร้านเขานวดเห็นเรื่องนวดไม่ได้ครับช่วงนี้เนาะหลายๆที่ก็ปิดนะครับเกี่ยวกับนวดนะครับผมเองก็เดินตรงๆนะครับถ้าเดินเอียงก็อาจจะไหลออกหูไปแล้วนะครับไปถึงอะไรไปถึงน้ำหนวก ไม่ใช่น้ำอะไรนะเดี๋ยวจะไปอย่างนั้นซะเปล่าๆนะครับและนี่ก็คือคลังนะครับสินค้าที่เราจะเปลี่ยนแปลงโฉมรถคันนี้เราไปคุยกับเจ้าของร้านก่อนเลยดีกว่าครับสวัสดีครับพี่ อ๋อคนนู้นเหรอขอโทษครับแล้วมายืนทำเหี้ยอะไรซัด นี่ครับเจ้าของร้านพี่ไพโรจน์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับแนะนำตัวเลยครับพี่
ผม ไพโรจน์เท้าแก้วครับเจ้าของร้าน RT Auto Shop นะครับผม
ครับหรือว่าสถานีบางพลี
หรือสถานีบางพลีครับผม
แต่งรถ Ford Ranger เนี่ยเขาบอกว่าต้องมาแต่งที่นี่เท่านั้นเพราะอะไรครับ
เจอ เพราะเราทำเฉพาะ Ranger และก็เอเวอเรสต์เท่านั้นครับผมที่ร้านผม
มีแค่นี้เลย
ครับแค่นี้เลยครับ
แสดงว่าถ้าสมมติว่าผมขับรถออกจากศูนย์ป้ายแดงมา
หลักๆครับ ครับ
หาพี่มีทุกอย่าง
มีทุกอย่างครับมีทุก
ไม่มีอย่างเดียวคือน้ำมัน
น้ำมันหาให้ได้ครับแถวนี้
หาให้ได้อีกแล้ววันนี้รถลูกรักของผมคันใหม่น้องดำถึกคันนี้นะพี่นะมาชื่อน้องดำถึกวันนี้คุณพี่จะแปลงโฉมมันด้วยอะไรบ้างครับพี่
จะแต่งเป็นชุด F150 ครับ wide body นะครับผมหมายถึงว่าขยายออกทั้งคันก็ว่าได้ครับคันทั้งคันเลยครับ
ครับผม ครับ
full set เลยครับชุดเต็มครับผม
คือพี่เขาบอกว่าไอ้รถคันนี้สำหรับไอ้หนุ่มเนี่ยไอ้ตัวดำๆเนี่ยเหลือไว้แต่กระดองอย่างเดียว
ครับ ครับผมใช่ครับ
ที่เหลือเปลี่ยนใหม่หมดเลยเปลี่ยนยันพวงมาลัยนะครับคันนี้เปลี่ยนยันพวงมาลัยเลยนะพี่ก็จัดให้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกันชนหน้าแก้มข้างกาบข้างสกู๊ปฝาท้ายไฟท้ายคิ้วกันศาสตร์ท่อไฟเลี้ยวกันชนหลังครบเลยและนี่เขาเรียกไฟอะไรครับพี่
ใช่ ใช่ครับ ครับ อันนี้คือไฟแก๊ปหลังคาครับเป็นของฟิตแท้ครับผม
ไฟแก๊ปหลังคา งั้นเดี๋ยวผมฝากลูกรักกับพี่ไว้ด้วยนะครับ
ครับผม
แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับว่าขั้นตอนการทำแล้วพอเสร็จออกมาแล้วจะหล่อเหลาเอาสุพรรณแค่ไหนเฮ้ยไปทำไมสุพรรณเอาการก็พอนะครับไปดูครับ
ครับผม เอาการ
เอาจริงนะผมว่าอารมณ์มันเปลี่ยนเลยนะพี่นะ
ครับผม
ว่าพวงมาลัยเป็นจุด concentrate เดียวที่เราจะบังคับไปซ้ายก็ได้ขวาก็ได้มันเป็นตามสั่งของเราอยู่ที่พวงมาลัยนะครับ
ใช่ครับ
และนี่คือคนที่สรรสร้างพวงมาลัยสวยๆแบบนี้ให้รถผมนะครับนี่คือพี่พีท
ครับ
นะครับพี่พีทนี่คือรับทำ Kevlar
ใช่ครับรับหุ้มคาร์บอนภายในภายนอกแล้วก็รับ custom พวงมาลัยด้วยครับผม
มีหลายต่อหลายเจ้าก็ต้องแนะนำว่าเนี่ยนะครับถ้าอยากจะหุ้ม Kevlar ไม่ว่าจะเป็นคอนโซลหรือพวงมาลัยนะครับก็ต้องติดต่อพี่พีทไปพี่คิดว่าเป็นเพราะอะไรทำไมถึงมีหลายคนหรือว่าลูกค้าหลายท่านต้องแนะนำพี่มาครับครั้งนี้
ผมคิดว่าในความละเอียดของงานของผมมากกว่าครับเพราะว่าลูกค้ามั่นใจในความละเอียดของงานมีตัวอย่างงานให้ดูจริง
ครับ
มีงานโชว์ให้ดูแล้วก็ติดตั้งได้จริงเข้ารูปเนียน
อ่าฮะ คือหมายความว่าไม่ใช่คุณมาถึงปุ๊บก็กูมีแบบเนี้ยยัดให้มึงมึงเอามา 3,000 กูต้องมีแบบนี้เท่านั้นของพี่ไม่ใช่
ใช่ไม่ใช่ครับ
ของพี่มีผ้าให้เลือกถูกไหมครับคืนได้หมด
ใช่ ยิ่งตัวหนังตัวเนี้ยนะครับจะเป็น
ครับ
Alcantara ซึ่งเราใช้ของญี่ปุ่นแล้วเรามีของอิตาลีด้วยแต่ส่วนมากลูกญี่ปุ่นลูกค้าจะสามารถสัมผัสได้ง่ายแล้วก็ราคาค่อนข้างถูก
เพราะว่าความเนียนแบบนี้นี่เองนะครับใครหลายๆคนจึงแนะนำร้านนี้งั้นผมรบกวนพี่พีทฝากร้านได้เลยครับ
ได้เลยครับงั้นเอากุญแจร้านผมไปเลยครับผมฝากด้วยครับพี่
แหม ไม่ใช่สิไม่ได้ฝากอย่างนั้นติดต่อพี่ได้ทางไหนบ้างครับ
ติดต่อได้ทาง Facebook ครับผมเพจพีทคาร์บอนครับหรือเบอร์โทรติดต่อครับเบอร์ส่วนตัว096ครับ245 9497ครับผม
รีบไปตำกันเลยนะครับทุกคนบอกเลยว่างานดีและงานเนียนมากๆครับ
ครับ
เรียบร้อยแล้วนะครับกับการที่เสริมหล่อน้องดำของเราคันนี้นะครับเราก็ได้ใส่โป่งนะครับเป็นชุดของ Raptor ทั้งหน้าทั้งหลังเขาเรียก wide body นะครับขาดอย่างเดียวตอนนี้เรื่องของความสูงของน้องครับอย่างที่บอกในทีแรกแล้วครับว่ามันจะเป็น American style คือล้อยื่นๆสูงๆหน่อยนะครับและเหลือแค่ขั้นตอนต่อไปครับคือการยกน้องดำของเราครับให้มันสูงขึ้นเพื่อใส่ล้อ 20 นิ้วให้ได้นะครับคันนี้ครับในวันพรุ่งนี้ครับเราจะไปเซ็ตโช้คกันที่โช้คพอยต์ครับไปดูครับว่าโช้คพอยต์เนี่ยชื่อเสียงเขาดังอยู่แล้วแล้วเขาจะเซ็ตคันนี้ลงตัวหรือไม่ไปชมกันครับ ครับแล้วตอนนี้ก็ถึงวันที่2นะครับกับการที่เราจะเอาน้องดำปีของเรานะครับโอ้รถทุกคันมีชื่อหมดเลยนะน้องส้มจี๊ดน้องดำปีนะครับหลังจากที่เราได้ออกจากสำนักแต่งนะครับสถานีบางพลีก็คือ wide body นะครับในภาษาคนเล่นรถตอนนี้เรามีล้อของเราอยู่แล้วนะครับก็คือเป็นล้อ 20 ครับออฟ 44 กว้าง 12 ครับอันนี้ถ้ามันใส่เลยมันใส่ไม่ได้แล้วมันต้องยกรถให้สูงขึ้นเพื่อให้มันพ้นกับพวกขอบของตัวรถนะครับไม่งั้นมันเลี้ยวไม่พ้นมันติดไปซะหมดนะครับแต่ถ้าเราจะยกกระบะทั้งทีเนี่ยเราจะไม่ยกธรรมดาเพราะว่าถ้ายกธรรมดาเนี่ยค่าสปริงค่านู่นนี่นั่นนะครับมันก็จะเพี้ยนไปหมดรถก็จะล่อนไปล่อนมาอะไรก็มันก็จะไม่ได้ไปหมดนะครับแต่เราก็เลยต้องจำเป็นต้องเปลี่ยนโช้คถ้าจะทำรถสูงทั้งทีไม่นึกถึงน้องคนนี้ไม่ได้น้องชายผมเองครับ เบนซ์โช้คพอยต์ครับ สวัสดีครับพี่เบนซ์ครับ
สวัสดีครับพี่โอมดีใจมากที่ได้จะได้ถ่ายคลิปกับ Dcar เพราะว่าเป็น FC เขามานานครับ
พูดยากเบนซ์ชั่วโมงนี้ชั่วโมงของผมใช่ตอนแรกก็คิดว่าไม่ใช่แต่เอ้ยพอหลายๆคนพูดว่าเอ้ยเราใช่
ใช่ ใช่คือว่าผมดูที่เขาขายจักรยานเก่าญี่ปุ่นมือสองมานาน
ไม่ใช่อีกช่องแล้วชิบหายคนละช่องกันและนี่คือเจ้าของนะครับ
แล้ว
โชคพอยต์หรือช็อคพอยต์เดี๋ยวผมถามก่อน
ครับพี่โอม
มันอ่านว่าอะไรเบนซ์
จริงๆมันอ่านว่าเราตั้งใจว่าชื่อว่าโชคพอยต์ภาษาอังกฤษตอนที่ตั้งก็คือมั่วๆมา
มั่วๆไปก่อน
แล้วพอตอนนี้เขามาอ่านเขาเลยอ่านกันว่าช็อคพอยต์
แต่จริงๆร้านต้องเรียกว่า
โชคพอยต์
โชคพอยต์นะครับผมกับเบนนี่รู้จักกันมานานมาก
ใช่ โอ้นาน 6-7 ปีแล้วนะ
6-7 ปีใช่ครับตั้งแต่สมัยไม่มีอะไรเลยครับตั้งแต่สมัยเสิร์ฟผืนหมอนใบตัวนี้มีหมอนข้างเพิ่มมาใบ
ใช่ ใช่ครับ ตั้งแต่สมัยข้างสนามหลวง
ข้างสนามหลวง
ตัวละพัน
ตัวละพันใช่ตัวนี้เป็นไง
เฮ้ยตัวท็อป <laughs> ไม่ใช่นะโอเค
1,500แล้วไอ้บ้าไม่ใช่ดิ เราพูดถึงปลาหมึกกันวันนี้ครับพี่เอารถน้องฟอร์ดคันนี้พี่ไปเปิดโชว์รูมที่อุบลแล้วพี่จะเอาคันนี้ไปใช้ที่อุบลพี่ก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้ามันจะเป็นสไตล์เราสไตล์ Dcar จะเดิมๆขอเดินดีกว่า
ใช่พี่
ใช่ไหม
ใช่ครับเดินดีกว่า
แล้วตอนนี้พี่ มี reference ว่ามันจะต้องเป็นแบบ Ford Ranger ทรงอเมริกาล้อใหญ่ๆยื่นๆหน่อยแล้วก็ดึงโป่งออกมันสักนิดนึงแล้วคราวนี้ก็กลัวว่าช่วงล่างแม่งจะไม่จบไม่จบในที่นี้เคยไปหลายๆที่ใช่ป่ะแม่งใส่ก้อนรองเดียว
อ๋อใช่
ใส่ torsion bar ขึ้นบ้างอะไรขึ้นบ้างแข็งบ้างหน้าลอยหน้าไวบ้างมันไม่จบครับก็เลยคิดว่าวันนี้ที่นี่น่าจะเป็นที่เดียวครับที่ผมน่าจะไว้ใจที่สุดแล้ววันนี้เบนจะทำอะไรให้ผมบ้างวันนี้
ก็ตั้งใจไว้คือคอนเซปต์พี่โอมอ่ะมันมาจากเรื่องของยางพี่โอมเลือกใช้เป็นขนาด 33 แม็ก 20 หน้าค่อนข้างกว้าง
12ครับ
ปัญหาหลักก็คือมันต้องติดแน่เราเลยตั้งใจว่าคันนี้จะยกขึ้นไปประมาณ 3 นิ้ว ซึ่ง step 3 นิ้วเนี่ยเป็น step ทำแล้วยังอยู่ในเกณฑ์ขับดีอยู่ในรถบ้านนะครับ
วันนี้เบนซ์ก็เลยเลือกใช้ที่จะไม่ใช่การใช้โช้คเดิม
ใช่ครับ
แล้วก็ยกก้อนรองอะไรไม่ใช่ที่นี่เราจะไม่ใช่สไตล์นั้นวันนี้เบนซ์เลยเลือกจัดเป็นอะไรให้ผมครับ
ก็คือเป็นโช้คตัว monotube
ตัวนี้เลย
ใช่ครับ
ตัวนี้
ใช่
monotube ตัวนี้นะครับ
ใช่ครับ ตัวโช้คก็จะคือมีการปรับเซตใช้คำว่าปรับเซตพิเศษสำหรับ step ยก 3 นิ้ว เราจะใช้การคำว่าเพิ่ม preload สปริงหรือเค้นสปริงเพื่อให้รถสูงขึ้น
ครับ
มันก็จะเจอปัญหาเรื่องแข็งกระด้าง เราเลยต้องเซตโช้คใหม่สำหรับ step ยก 3 นิ้ว
เบนซ์กำลังจะบอกว่าไอ้โช้คเนี่ยคือค่า standard โรงงาน
ใช่ครับ
คือถ้าสมมติเราจะปรับแต่งให้มันสูงขึ้นซึ่งไอ้ของที่มันอยู่ในโช้คตรงเนี้ยก็ต้องดึงออกมาแล้วทำใหม่ทั้งหมดด้วย
ใช่ครับ
คือกูเนี่ยอยากได้รถแบบเนี้ยเอาโจทย์รถแบบเนี้ยตั้งไว้ก่อนแล้วเซ็ตโช้คไปหารถอีกทีนึง
ใช่ครับ feel ประมาณนั้น
อ๋อ หลายคนคาดหวังแบบนี้ครับเบนซ์ว่ารถที่เปลี่ยนโช้คเสร็จแล้วอ่ะโดยที่เป็นรถกระบะนะขับมันต้องนิ่มสบายร่างกายเราอ่ะอยู่บนรถกระบะแต่ในหัวสมองเราคิดว่าเป็นแคมรี่
ใช่ผมเจอปัญหานี้เยอะมากก็คือ
เป็นเบนซ์ S-Class อย่างเงี้ย มันเป็นยังไง
อยากมาเปลี่ยนโช้คแล้วมีความรู้สึกว่าจะทำให้นุ่มเหมือนแคมรี่ไหม นั่งดีเหมือน BM ไหม บอกไว้เลยครับ โช้คพอยทำไม่ได้
ฉะนั้นจริงๆแล้วการคาดหวังของการเปลี่ยนโช้คอย่าเพิ่งคาดหวังอะไรเยอะต้องดูก่อนว่ารถที่คุณขับคือรถอะไรอันนี้คือ based on ก่อนสมมุติว่าคุณคิดว่าเฮ้ยรถของคุณเป็นรถกระบะแต่ถ้าจะเอานิ่มเหมือนเบนซ์ S-Class เลยคือมันไม่ใช่มันไม่มีทาง
ใช่ทีนี้ทำไม่ได้ครับผม
ใช่แต่ถ้าสมมติว่าเทียบกับโช้คเดิมที่ยกขึ้นมาแบบนี้นะถามว่าเทียบกว่าแล้วมันจะนิ่มกว่าไหมคำตอบคือนิ่มกว่าแน่นอนขับสบาย
ใช่ครับ
control รถได้ดีกว่าอย่าลืมนะครับรถยิ่งสูงยิ่งโคลงฉะนั้นแล้วที่นี่ก็เลยวันนี้จะเปลี่ยนเป็นตัวนี้ให้
ใช่ครับ
ออกมาหล่อแน่นอน
เอาเฟี้ยวแน่นอนนะพี่ก็ของพี่โอมก็ไม่เจอกันนาน
แน่นอนนะ
ขอฟันเยอะๆหน่อยละกันครับรอบนี้
เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าโช้คพอยต์จะทำให้เราจบไหมรถของเราจะออกมาทรงอเมริกันเหมือนตามที่ผมคิดไว้ไหมหรือว่าจะเป็นแค่ข้าวผัดอเมริกันอย่างเดียว
<laughs>
<laughs> นะครับไปดูนะครับ อันนี้กันเรียบร้อยแล้วครับ American Style ครับวันนี้เบนซ์ทำอะไรไปบ้างครับ
เปลี่ยนโช้คเซ็ตโช้คเปลี่ยนปีกนกใส่ก้อนรองหลัง
ครับ อ่าฮะ
step ก็คือยก3 นิ้วครับ
แล้วต่อนอกจากการเปลี่ยนปีกนกแล้วเคยเปลี่ยนปีกไก่บ้างไหมครับ
<laughs>
<laughs> เบนซ์บอกว่าขอข้าวเหนียวร้อนๆที่นึงด้วย
เดี๋ยวจะพาไปหาน้องไก่
ไปดิอ่ะปิดกล้องแหม
คน <laughs> คนเดียว
รอก่อนสิเดี๋ยวปิดตรงนี้แล้วค่อยไปไม่ได้ไปนะครับตอนนี้ก็เรียบร้อยครับนะครับผมบอกแล้วว่าผมไม่เคยไว้ใจที่ไหนถ้าเป็นช่วงล่างกระบะต้องที่นี่นะครับแล้วเร็วๆนี้เห็นก็บอกว่าจะมีอะไรนะนอกจากรถยกสูงแล้ว
ก็จะทำรถเก๋งรถเตี้ยด้วยครับ กำลังศึกษาอยู่
ศึกษาอยู่เร็วๆนี้พบกันแน่นอนนะครับแต่ยังไงที่นี่ชัวร์แน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าเรื่องช่วงล่างนะครับต้องยกให้เบนซ์โช้คพอยต์นะครับหากว่าคุณจะต้องการเปลี่ยนช่วงล่างหรือว่าอัปเกรดช่วงล่างให้มันดีขึ้นต้องที่นี่เลยนะครับที่ไหนครับ
ใช่ครับผม ชกไฟครับโอ้ยเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว
เนี่ยหวานเจี๊ยบไปไงหวานเจี๊ยบวันนี้ขอบคุณเบนซ์ครับวันนี้ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับพี่อมครับ
แล้วเดี๋ยวเราไปดูครับเดี๋ยวเราจะ insert ภาพสวยๆกับรถคันนี้ให้ดูไปชมครับ นี่นะครับผมพาไปดูนะครับว่าโช้คที่ดีนะครับโช้คที่ดีการจ้ำสะพานมันจะเป็นแบบนี้ดูนะครับไปไม่เบรกนะ แต่ข้างหน้าเบรก ดู นี่ลงสะพานนะเห็นปะ นิ่งกริบเลยนะ นี่ โช้คที่ดีมันต้องเป็นอย่างนี้ครับผมก็จะบอกว่าหากว่าคุณเลือกโช้คดีก็เท่ากับว่าคุณกล้ามเนื้อดีในการดีดสปริงขึ้นก็เหมือนกันเราลุกขึ้นนั่งแล้วลงไปนั่งลุกขึ้นยืนอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมฝากร้านน้องผมไว้ด้วยครับโช้คพอยต์นะครับจริงๆอ่ะเขาต้องเอาเราไปฝากเพราะเขาดังกว่าเราเยอะเลยนะ <laughs> อ่ะและที่ทั้งหมดที่ทุกท่านเห็นไปนะครับเนี่ยนี่คือการแต่งรถนะครับใน Ford Ranger ในสไตล์ของเราที่เราเรียกมันว่า American Style นะครับอย่างแรกเลยภายในที่เปลี่ยน feeling มากๆเลยนี่คือพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยนี่คือเปลี่ยน feeling ไปเลยนะโอ้นู่นนี่นั่นนะครับร้านนี้เขาดีนะผมขึ้นชื่อร้านอีกทีหนึ่งนี่ร้านนี้นะครับพี่เจ้าของน่ารักมากนะครับโคตรน่ารักเลยนะครับไปคุยกับเขาได้นะครับในเรื่องของราคานะครับในส่วนที่2ครับต้องขอบคุณครับร้านสถานีบางพีนะครับสถานีบางพีก็คือเป็นร้านของแต่งฟอร์ดนะครับโอ้โหเพียบเลยนะครับใครอยากได้อะไรมีทุกอย่างนะครับพี่ไพโรจน์นะครับเรียกน้าไพโรจน์นะครับและช่วงล่างดีๆแบบนี้ครับขาดไม่ได้เลยครับต้องขอบคุณครับร้านโช้คพอยต์ครับน้องเบนซ์ครับที่จัดโช้ค Profender ของดีมีคุณภาพแบบนี้อีกแล้วครับท่าน <laughs> และอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยครับต้องขอบคุณ Dcar ด้วยนะครับแล้วขอขอบคุณคุณโอมด้วยนะครับที่นำเสนอเอ๊ะอะไรวะตัวกูนี่หว่าเฮ้ยไม่ได้ ต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้อยู่นะครับตั้งแต่ต้นยันจบเลยนะครับแล้วขอขอบคุณนะครับมันมีหลายสไตล์ในการแต่งมากๆนะครับใครที่กำลังมองหารถรุ่นนี้อยู่และอยากได้แต่งแบบนี้นะครับติดต่อมาหาเราตามเบอร์นี้นะครับปังเข้าให้ตรงนี้เลยนะครับตรงนี้เลยนะโทรมานะครับแล้วเดี๋ยวเราอัปเดตรูปรถคันนี้นะครับไว้ที่เพจของเราครับเพจนี้ครับ Dcar ครับ นะครับเข้ามาแล้วกด subscribe กดถูกใจให้เราด้วยนะครับอีกช่องทางหนึ่ง YouTube ครับตรงนี้นะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้สิต้องท่านี้ตรงนี้นะครับและสุดท้ายครับ TikTok ครับตรงนี้ครับเข้าไปกันแล้วก็กดตุ่มหัวใจให้พวกเราด้วยนะครับมีอะไรกดแม่งให้หมดวันนี้ขอตัวลานะครับชอบรถแบบนี้ก็มาซื้อเรานะครับคันนี้มีราคานะสวัสดีครับ บ๊ายบาย